ตัวนั้น <pulse> ม <speaks> ีระบบออกอกาศสความถี่ชงาบดตสององเครื่องชงอีตระบบนชงอาบอีระบบเซโร่เชิงอาบตแตเตร่องเชิงอาบอดีตตัตกต่อรนึงชงาบตต่อกระสองสิตว่รพัิกเชิม ส6 4โอโปพรป่าออดอนชัยจะไต้องกับองปีสิบหกสี่อปพรป่าออดอนชัยส6 4อปพรป่าออดอนชัยจะต้องก็บกสี่